ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ มาร้านอาหารคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะจ้ะ คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องนะคะ นุ้ยน้อยก็ไปนั่งอยู่หม้อง พู้นล่ะ หม้องเพิ่นเคยนั่ง นะคะ มาสามคนคือเก่า แสงจะเข้ากล้องเด้อพี่น้อง แสงก็จะเข้ากล้องนะคะ สิมาสิมากินยำซีฟู้ดนะคะมื้อนี้ ยำซีฟู้ด เอาคนละจานไปเลย ยำซีฟู้ด ยำซีฟู้ดแล้วก็ผัดหมี่เหลืองเหมือนเดิม ตาก็เริ่มสีลาย นี่นะ อร่อยนะ อยู่บ้านนะ ฮะ อ่า พูด จ้ะ เอาค่ะ เอายำนะคะ
ทะเล อ๋อยำวุ้นเส้นเหรอคะ
ค่ะ วุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นซีฟู้ด
ใช่ เอา สอง จานเลยนะ
เอาสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาเผ็ดกลาง ๆ นะคะ
เอาของรสชาติเป็นคนไทยเหรอคะ
ค่ะ รสชาติของคนไทย
ปลาสลัด
ใช่
ซีฟู้ดเอาเป็นมีเดียมคนไทยนะคะ
ค่ะ มีเดียม คนไทย อันนี้อะไรนี่ ผัดซีอิ๊วหรือเปล่า?
อันนั้นผัดซีอิ๊วค่ะ
เอาผัดซีอิ๊วจาน
ผัดซีอิ๊วอะไรคะ
นี่แหละทะเล
ซีฟู้ดเหมือนกันเหรอคะ
อาซีฟูด โอเค Finish for me <laughs> สาวน้อยไปนั่งที่เดิม
ค่ะโอ้ถ้ามาเมื่อ
อุ๊ยรถติดมากเลยจ้ะวันนี้
ค่ะถ้ามาเมื่อคืนไม่ได้นั่งอ่ะพี่
คนเยอะใช่ไหม?
มันล้นจนไม่มีที่นั่งอ่ะ
โอ้โฮ คนเยอะมาก
มัสมั่น
Beef chicken?
chicken medium medium spicy
No spicy มาก
spicy
เผ็ด
มาก
สป
มากๆ
เผ็ด
เขากินเผ็ดได้ เขามาก เขาชอบเผ็ด
เมื่อคืน
Chang
อ่อนล้าไปหมดเลย
rice.
เออ เหนื่อย
ก็เหนื่อย
สุดยอด เออ
ค่ะ one rice นะ
One rice. One chang.
ก็เดือนนี้อะปิดพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็เมื่อวันที่สิบเจ็ดวันหนึ่งแค่นั้นแหละ
โอเค
ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นซีฟู้ดสองนะคะรสชาติเป็นมีเดียมของคนไทยนะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดซีอิ๊วซีฟู้ดนะคะแล้วก็สปริงโรลผักหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มัสมั่นไก่รสชาติเผ็ดนะแล้วก็ข้าวเผาหนึ่งแล้วก็
อา เผ็ด อา โอเค
น้ำ
น้ำขวด
เป็นน้ำแข็งสอง
ไม่ ไม่เอาน้ำแข็ง เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะแล้วก็ของพี่เขา
สอง ขวดก็ได้ น้ำเปล่า สอง ขวดก็ได้
น้ำเปล่าสองนะแล้วก็ของพี่เขาเป็นสไปรท์ใช่ไหม
ค่ะ ส Darling Sprite and ช้าง Sprite and ช้าง
What?
Sprite and ช้าง
Spy what?
ทำรี
Spy no only and Chang.
What you want speak?
Only one ช้าง
อ๋อ เออ What you want something? <laughs> What you want What you want something? You understand? เออ <laughs> นั่งรอไปพี่น้องคนหลาย ขนาดเพิ่นบอกว่ามื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเดะนี่ ขนาดว่าเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่คนหลายแรงบ่มีฮอดหม้องสินั่ง โอ้ ไฟแจ้งมื้อนี้คนหลายแรงพี่น้อง แต่ร้านก็ได้ว่าบ่หลายแล้วเมื่อคืนบอก เพิ่นบอกว่าถ้ามาเมื่อคืนไม่มีที่นั่งนะคะพี่ว่าซั้น ว่าคนล้นเลยว่าซั้น <laughs> รถติดแรงพี่น้องเนาะ เออ ติดยาวเลย มาเมื่อกี้รถติด รถติดยาวเลย นะคะ หน้าร้านอาหาร เมื่อกี้มากว่าจะมาฮอดร้านบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง นะคะ เออ ใครแต่ว่ามา ใครแต่ร้านบ่อยู่ไกลปานใดนะ แต่ปานนั้นก็ยัง โอ้โฮ กว่าจะถึงบ่แม่นธรรมดานะ รถ โอ้ ฝรั่งก็ขี่รถมอไซค์แรงคักแท้ ขี่เร็วแท้ โอ้ จวดไปเลยตาย้าน ฝรั่งก็ดาย เออ พู้นน่ะ เข้ามาก่อนพี่น้อง ติดหลาย ติดหลาย สาวน้อยเพิ่นไปนั่งอยู่เปลพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ทันได้เข้ามาอยู่ <laughs> ไฟก็เข้ากล้อง ไฟก็ดาย มอไซค์ขี่ก็ขี่แรงโพด ฝรั่งก็ดาย อันตรายนะพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะทุกคน อืม เพราะว่าเพิ่นขี่เร็วแล้วก็ รถก็หลาย ยามมื้อแลง
รถติดตั้งแต่บ่ายสามนะพี่
ติดมากเลย กว่าจะมาถึงนะเนี่ย
หนึ่งสิ้นหนึ่งวันศุกร์
ทำไมอะ อา
สองถนนคนเดิน
Fisherman ใช่ไหม?
สองถนนคนเดินสามวันเงินเดือนออกสิ้นเดือนของคนไทย
อืม อา ใช่ ๆวันนี้เลย
นั่นแหละ นั่นแหละศุกร์สิ้นเดือนพี่ศุกร์สิ้นเดือนเป็นแบบนี้แหละตลอดเลยแล้วจะไปหมดก็สี่ทุ่ม
อืม อืม อือ ๆๆ
ที่จริงถ้าเป็นเฉพาะถนนคนเดินป่านนี้เงียบแล้วแต่นี่มันเป็นศุกร์สิ้นเดือนต่างคนก็วันนี้วันศุกร์ด้วยพรุ่งนี้ก็อาจจะห่ยุดเสาร์อาทิตย์เที่ยวเงินเดือนออกประมาณนั้น
อา อาๆใช ใช่ ใช่ๆๆ อา
นี่แหละ
อา สวัสดีค่ะก่อน หวัดดีหรือยัง อา เอามานั่งโต๊ะตัวเองได้แล้ว ไปอีกแล้ว ไปนั่งพู้นแล้ว ไปนั่งเปลอีกแล้วพี่น้อง ไปนั่งเปล ไปนั่งเปล โอ้ โอ๊ย มอเตอร์ไซค์ ไม่ ฝรั่งยัง ๆ นะ ฝรั่งยัง ๆ make motorbike running ขี่แรงอุบาทว์คักแท้ ฝรั่งแหม ติดคักเบิ่งพี่น้องว่า ขาไปบ่เท่าใด ขามาบ่เท่าใด ขาไปนี่ยาก ติดตั้งแต่แม่น้ำมาฮอด อั่น Fisherman อายาวเลย มื้อนี้เพิ่นบอกว่ามื้อนี้วันศุกร์ วันสิ้นเดือนนะคะทุกคน แล้วก็เงินก็ออก คนก็สิไปเที่ยว ไปเที่ยว เออ เป็นแบบนี้ทุกเดือนเลยนะคะทุกคน วันสิ้นเดือน เออ นะคะ เป็นแบบนี้ทุกเดือนเลย โอ๊ย ขี่แรงนะมอเตอร์ไซค์อันตรายมาก ๆ เลยทุก ทุกคนค่ะ รถหลายแรง โอ้ กว่าจะมาฮอดกับพ่อใหญ่ก็บ่แม่นธรรมดานะ ติดคักพี่น้อง อ้า สาวเดือนนั่งรอกับข้าวกับน้ำ ชมบรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคน สวัสดีจ้า